คุณทำดีกับหนูทำไมคะ
เพราะเธอขอร้องฉัน
แล้วหนูต้องแลกด้วยอะไรคะ
เธอไง เบบ ฉันจะจ้างเธอมาอ่านข่าวให้ฉันฟัง
คะข่าวแบบไหนเหรอคะคุณควีนไม่มีเลขาเหรอคะทำไมต้องเป็นหนูด้วยอะคะ แต่ถ้าคุณควีนจะจ้างหนูจริงๆ หนูนวดได้ด้วยนะคะ
เธอบอกฉันมาสิ ฉันต้องมองเธอเป็นอะไร
ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ยังไงหนูก็ไม่ได้สำคัญในชีวิตคุณอยู่แล้ว
เธออย่ามาคิดแทนฉัน
งั้นคุณก็อย่ามาตัดสินชีวิตหนู
เป็นเด็กเป็นเล็ก ไม่ต้องมาสอน
งั้นคุณก็
ไม่เถียงฉันสักครั้งได้ไหมเบ๊บ
จะมีสักวันไหม ที่จะมีค่าพอ สำหรับใครสักคน
อยู่กับฉัน อย่าก้มหน้าให้ใคร
คุณจะให้หนูไปในฐานะอะไรคะ
คนโปรดของควีน